สวัสดีครับกับ GMM Shop Channel นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ การแกะกล่องสุ่มนะครับ ที่สั่งมาจากร้าน นินจาโอม นะครับ อันนี้ผมสั่งวันที่30 มีนา30 ธันวานะครับ แล้วก็ 31 นะครับ อย่างละ 1 กล่องนะครับ ราคากล่องสุ่มรหัสถ้าจะไม่ผิดจะเป็นรหัสวแหวน 20 นะครับ ในราคากล่องละ 198 บาทนะครับ บวกค่าขนส่งอีก 80 บาทนะครับ ซึ่งเป็นค่าขนส่งเหมาจ่าย ไม่ว่าจะสั่งกี่ชิ้นก็ค่าขนส่งก็ 80 บาทนะครับ ส่งผ่านบริการไปรษณีย์ไทยนะครับ EMS นะครับต้องบอกกันว่าไปรษณีย์ไทย EMS นี่ไวมากนะครับ แต่เผอิญว่าเขาหยุดช่วงปีใหม่นะครับ มันก็เลยจะได้หลังจากปีใหม่นะครับ มาดูในส่วนของกล่องสุ่ม อันนี้แทบไม่ต้องลุ้นนะครับ ในราคา 198 บาท เปิดมาก็ได้รับมาก็เห็นเลยนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นลักษณะตามภาพจริงๆเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าค่าส่งแพงมากนะครับ ไปรษณีย์ไทยน้ำหนักประมาณนี้ค่าส่งต้องเกิน100นะครับ น่าจะอยู่ที่เรท200นะครับ บอกได้เลยนะครับ เรทตัวนี้แพงมากนะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปเรทอีกทีนะครับ ให้ตอน หลังจากถ่ายคลิปแกะกล่องละกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ Dpower นะครับ 3 Color Lead Soft Light นะครับ จะมีไฟหลีดให้ นะครับ แล้วเขาว่าไฟหลีดนี้จะเป็นหลีดแบบ 3 สีนะครับ แล้วก็มีขาตั้งนะครับ 5 ใน 1 นะครับ ทั้งตั้งไมโครโฟนโทรศัพท์นะครับ รองรับการตั้งโทรศัพท์ได้ 3 เครื่อง แล้วก็มีไฟหลีดนะครับ ถ้าตัวนี้เท่าที่เช็คราคานะครับ ใน Shopee จะราคาอยู่ที่ 990 บาทนะครับ แต่จะเห็นอยู่ร้านเดียวนะครับ ร้านอื่นเรายังไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าใครรู้ว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่ก็บอกด้วย แต่ถ้าราคาตามนั้นนี่ผมบอกว่า กล่องนี้ผมคุ้มมากนะครับ แล้วไม่ต้องลุ้นเลยนะครับ เห็นแล้วก็ยิ้มได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็น ตามภาพหรือเปล่า มาแกะกันเลยนะครับ อุ้ย โอ้ อันนี้เป็นแท่นวางครับ หนักทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวตามภาพแล้วกันนะครับ โอ้ อันนี้เป็นไฟลีดนะครับ โอ้ ว้าว ต้องบอกว่าคุ้มมากนะครับ เห็นแล้วคุ้มเลยนะครับ ไม่ต้องแกะกล่องที่2นะครับ กล่องแรกก็คุ้มแล้วนะครับ กล่องที่2นี่ถือว่าเป็นโบนัสละกันนะครับ ผมสั่งมา2กล่องนะครับไลฟ์วันที่30กับ31นะครับ เขายัง เปิดให้ไลฟ์อยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ชุดขานะครับ ที่ประกอบกับแท่นตรงนี้ นะครับ จะเห็นว่าเขียนว่า Dpower นะครับ อันนี้เป็นชุดขานะครับ มาดูนะครับ ก็เป็นชุดนี้นะครับ ชุดขาก็จะคงจะเป็นชุดขาประกอบกับแท่นตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามาจากร้านนินจาโอมจริงหรือเปล่าก็ดูจากตรงนี้นะครับ นินจาโอมอลังการตระการตานะครับ เห็นตัวนี้แล้วยิ้มเลยนะครับ ต้องดูว่าอุปกรณ์มีครบหรือเปล่า ขายึดนะครับตัวสับนะครับ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย ผมก็ไม่เคยใช้นะครับ น่าจะเป็นที่ยึดไมโครโฟนนะครับเดาว่าน่าจะเป็นที่ยึดไมโครโฟน ตัวนี้ก็น่าจะได้ใช้นะครับโอ้ นะครับตัวยึดไมโครโฟนนะครับ มีตัวกันรอยให้นะครับ ยึดโทรศัพท์นะครับอันนี้ยึดโทรศัพท์ มีให้3ตัวนะครับ แล้วก็มีขาตั้ง เดี๋ยวแกะเลยแล้วกันนะครับ โอ้ ไว้สำหรับไลฟ์สดนะครับแล้วไม่รู้ว่าผมจะได้ไลฟ์สดหรือเปล่า แต่แกะเลยแล้วกัน โอ้ เป็นวัสดุเกรดก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ถึงแม้ตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ แต่ดูแล้วตัวนี้เป็น เหล็กนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ขาตั้งนะ มัน ล็อกได้นะครับล็อกตรงนี้ เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่ามันจะสูงแค่ไหน เขาบอกว่าจะสูงประมาณ73 เซนนะครับความสูงเดี๋ยวตรงนี้วางไว้ตรงนี้ก่อน เป็นตัวนี้นะครับ สูงทีเดียวนะครับ นี่ โอ้ว้าว โอเคเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวกรองนะครับตัวกรองเสียงนะครับ มีตัวกรองเสียง อันนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของที่ยึดไมโครโฟนนะครับ แล้วก็นี้คงเป็นแท่น แท่นก็คงจะประกอบอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็มี ไฟหลีดให้นะครับโอ้ คุ้มคุ้มคุ้มนะครับเดี๋ยวลองใช้ไฟหลีดก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับโคมไฟหลีด มี ตัวควบคุมให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดนะครับ สุดคุ้มครับยิ้มเลยครับยิ้มรับปีใหม่ ยิ้มรับปีใหม่ เผอิญว่าผมไม่ได้เอาตัวUSB มานะครับ มันก็จะลองให้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้อาจจะมีหักนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เผอิญผมไม่ได้เอา ตัว power bank มานะครับมันก็จะ ลองให้ไม่ได้นะครับเป็น ชุดเสียบแบบนี้ นะครับ มันตัวนี้มันถอดออกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องวันหลังเอา power bank มานี่ก็จะมาลองให้ดูนะครับวันนี้ให้เห็นก่อนว่าผมได้อะไรนะครับ นี่นะครับเป็นชุด control ชุด control อยู่ตรงนี้ เดี๋ยววันหลังเรามาลองให้ดูกันนะครับ แต่คิดว่าได้ใช้แน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ยึดกับโทรศัพท์ อันนี้เป็นฟิลเตอร์นะครับ อันนี้กล่องแรก แกะไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องที่2กันเลยดีกว่า อุ้ย โดนหัวไปทีนึง มาตรงนี้ ต่อไปมาแกะกล่องที่2กันเลยดีกว่านะครับ ผมคิดว่ากล่องแรกผมคุ้มแล้วนะครับ กล่องที่2นี่ถือว่าเป็นกำไรแล้วกัน คุ้มมากนะครับกล่องแรก กล่องที่2ก็เหมือนกันนะครับ มาจากร้าน นินจาโอมนะครับ อลังการตระการตานะครับ ส่งผ่าน ในส่วนของไปรษณีย์ไทยเหมือนกันนะครับ EMS นะครับ บางคนเข้าใจว่าไปรษณีย์ไทยช้านะครับ แต่ EMS เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1-2 วันนะครับ สูงสุดก็อยู่ที่ 3 วันนะ ตามเงื่อนไขเขานะครับ ถ้าส่งช้าเคลมได้ด้วยนะ แกะมานะครับ แกะมาแล้ว ได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวขอ อันนี้เป็นกล่องสุ่มที่2นะครับเอานี้ออกกัน สิ่งที่ได้ครับแทนแทนแทน ได้งานพวกนี้นะครับ น่าจะเป็นลำโพงบลูทูธ1อันละนะครับ ที่เห็นนะครับ มาดูก่อนนะครับ หนักทีเดียวนะครับ เป็นอุปกรณ์มือถือประเภทอุปกรณ์มือถือนะครับ ก็คงจะเป็นเนี่ยครับ ลำโพงบลูทูธนะครับPortable นะครับ Wireless Speaker นะครับ เป็นลำโพงบลูทูธ ลองแกะมา นี่ครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ลำโพงบลูทูธ1ชิ้นนะครับ หนักทีเดียวไม่รู้เปิดได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองเปิดดูนะครับเผื่อจะ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันนะครับ ผมมีอยู่มี ทำได้พอดี อ๋อ ใช้กับ USB ไม่ได้นะครับใช้กับ ในส่วนของ สมาร์ทโฟนอย่างเดียวนะครับเผอิญตอนนี้สมาร์ทโฟนผมใช้ในการบันทึกนะครับก็จะ ยังไม่ได้ลองให้นะครับเดี๋ยวเรามาลองทีหลังแล้วกันนะครับ เก็บไว้กัน มันมีป้ายนะครับไม่แน่ใจว่าป้ายมันจะหายไปหรือเปล่า ตัวนี้เห็นว่ามีภาพมีป้ายอยู่นะครับ ก็เอาไว้ตรงนี้กันนะครับ ได้อะไรอีกบ้างนะครับ ก็ได้ super charge นะครับ quick charge นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คิดว่าคงได้ใช้นะครับของ Sigma นะครับ ลองแกะมาดู ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับกล่องสุ่มตัวนี้ก็ราคา198 บาทนะครับค่าส่งอยู่ที่80 บาทนะครับรวมเป็น278 บาทนะครับ วางไว้ตรงนี้ ได้อะไรอีกนะครับ ได้เป็นตัวหูฟังนะครับ ตัวนี้ แล้วมีอะไรอีกนะครับ มี สายชาร์จนะครับ iPhone นะครับเป็นสายชาร์จของ iPhone Kitty นะครับ จริงๆแล้วผมว่าผมคุ้มตั้งแต่กล่องแรกแล้วนะครับ แล้วก็เป็น ผักนะครับ ตัวนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นวันที่ผลิตหรือวันหมดอายุนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ อ่านไม่ออกซะด้วยนะครับ อันนี้อ่านไม่ออกนะครับ แต่เขาเขียนว่า 2021 นะครับก็คือปีที่แล้วนะครับ น่าจะเป็นวันผลิตเดี๋ยวลองหาตัวแปลภาษาจีนอ่านดูก่อนแล้วกัน แล้วก็เป็นถาดนะครับ สำหรับอันนี้นะครับชุดนี้ก็ครบไปแล้วนะครับแกะครบ2ชุดแต่รู้สึกว่าชุดแรกนี่ผม คุ้มแล้วล่ะนะครับ คุ้มตอนชุดแรกแล้วนะครับก็ พอใจแล้วนะครับสำหรับการแกะกล่องสุ่ม2กล่องตัวนี้นะครับ คุณคิดว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับกล่องสุ่มร้านโอมอลังการ ตระการตานะครับผมถือว่าตัวนี้ผมคุ้ม มากๆนะครับตัวนี้ ได้ชุดนี้นี่คุ้มมากๆนะครับ ต้องขอบคุณร้านนินจาโอมนะครับ อันนี้ผมสั่งเป็นกล่องที่ 3 แล้วนะครับ กล่องแรกจะได้เป็นลำโพงของ Dpower นะครับ ตัวนั้นสามารถเล่น USB drive ได้นะครับ โอเค เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ หรือไม่ชอบยังไงก็ ช่วยกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบไลค์ก็ unlike ก็ได้นะครับ ต้องขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ